ห้า ทักษะและคุณสมบัติของวิศวกรที่ประสบความสำเร็จ รู้หรือไม่ว่าการประสบความสำเร็จในสายงานวิศวกรรมไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้ทางเทคนิคเพียงอย่างเดียว ทักษะ และคุณสมบัติที่สำคัญอื่น ๆ ที่มองเผิน ๆ อาจไม่ชัดเจนก็เป็นแรงผลักดันสำคัญลองมาดูกันว่า ห้า ทักษะ และคุณสมบัติเหล่านั้นมีอะไรบ้าง โลกวิศวกรรมคือสนามแห่งการแก้ปัญหาซับซ้อน วิศวกรต้องคิดนอกกรอบค้นหาวิธีแก้ไขปัญหาใหม่ ๆ ที่เป็นไปได้ และมองเห็นทางออกที่ผู้อื่นอาจพลาดนี้คือจุดเริ่มต้นของความแตกต่างที่แท้จริงในอาชีพนี้ ไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนหากคุณอธิบายไอเดียให้ทีมงาน หรือผู้บริหารไม่เข้าใจ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จอาจลดลงการสื่อสารชัดเจน และเสริมความมั่นใจคืออีกหนึ่งหัวใจสำคัญของวิศวกรที่ดี โปรเจกต์ใหญ่มักเกี่ยวข้องกับทีมงานที่หลากหลาย วิศวกรที่ยอดเยี่ยมต้องรู้จักทำงานกับผู้อื่นสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และพร้อมก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในเวลาที่จำเป็น เทคโนโลยีไม่เคยหยุดพัฒนาคุณสมบัติหนึ่งที่สำคัญของวิศวกรระดับมืออาชีพ คือความสามารถในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องพร้อมปรับตัวให้เข้ากับเทรนด์และข้อมูลใหม่ๆอยู่เสมอ อยากก้าวสู่การเป็นวิศวกรที่โดดเด่นใช่ไหม ลงมือพัฒนาทักษะเหล่านี้ ตั้งแต่วันนี้ติดตามเราเพื่อเคล็ดลับ และเนื้อหาองค์ความรู้ใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในเส้นทางวิศวกรรมระดับโลก จรวด